วันนี้ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ วันพุธ ที่ 19 เมษายน 2566 ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้มี น้ำนมธัญพืชสีสหายนะคะ แล้วก็มีใส่เครื่องด้วย ในเครื่องนี้ก็จะมี ลูกเดือยกับฟักทองนะคะ เราก็ ต้องการกากใยนะคะ เราก็ใส่เครื่องนะคะ อากาศมันร้อนนะคะ ใส่น้ำแข็งไปนิดหน่อย ใส่น้ำแข็งได้นะคะ นิดหน่อย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าน้ำสีสหายของเราเย็นแล้วเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ลำดับแรกเราก็ดื่ม น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นก่อนนะคะ วันนี้เรามี ข้าวยำนะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูข้าวยำนะคะ ข้าวยำก็จะอุดมไปด้วยผักนะคะ ผักสดมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นมะละกอมะม่วงนะคะ เครื่องยำเครื่องสมุนไพรต่างๆ ก็ผสมเรียบร้อยอยู่ในนี้ วันนี้เราจะ กินอาหารปรุง เป็นข้าวยำนะคะ ก่อนที่จะทานมาถึงข้าวยำเราก็ตามลำดับเหมือนเดิมนะคะ ลำดับก็จะมีน้ำเขียวสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ วันนี้เรากิน ปรุงเลยนะคะ ก็คือคลุกรวมกันหมดเป็นข้าวยำ มีตั้งแต่ข้าวผักผลไม้ที่เป็นมะม่วงก็อยู่ในนี้นะคะมะละกอก็อยู่ในนี้ อ่อมแซบ มะพร้าวคั่วอะไรก็อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพดเป็นธัญพืช เป็นโปรตีนสะอาด แล้วก็จะมีน้ำนมนะคะ นี่เป็นน้ำนมไม่ใช่น้ำกะทินะคะ นี่ไม่ใช่น้ำกะทินะคะ จะเป็นน้ำนมสี่สหายนะคะ ซึ่งเราจะใส่เครื่อง ก็จะมีฟักทองและลูกเดือยนะคะ เพิ่มเข้ามา ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เรานำเสนอเมนูข้าวยำนะคะ พี่น้องหมู่มิตรดีส่งเครื่องข้าวยำปักใต้มาให้นะคะ ก็เลยเอามา ยำนะคะ แบ่งปันพี่น้องด้วยถ้าพี่น้องสนใจที่จะ ซื้อก็จะแบ่งขายด้วยนะคะ